ตามในช่วงนี้นะครับกิจกรรมพัฒนาบุคลากรด้านข่าวและเครือข่ายในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของ NBT เชียงใหม่ครับก็จัดขึ้นเป็นวันที่สองแล้วนะครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์การทำข่าวภาคสนามเพื่อนำไปสู่การปรับรูปแบบข่าวก้าวทันยุคดิจิตอลเกิดประโยชน์กับผู้ชมสูงสุดครับ นายมนตรีอุดมพงศ์ผู้สื่อข่าวสามมิติจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามบรรยายพิเศษเรื่องการนำเสนอข่าวแนวใหม่ยุคดิจิตอลให้เข้ากับข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนโดยถ่ายทอดประสบการณ์การทำข่าวภาคสนามและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเครือข่ายสื่อมวลชนพร้อมร่วมทำเวิร์กช็อปทำสกู๊ปเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะครับ
ทั้งนี้ค่ะฝ่ายข่าวโทรทัศน์สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่จัดประชุมเชิงปฏิบัติการวางแผนพัฒนารูปแบบการผลิตข่าวยุคดิจิตอลภายใต้การดำเนินงานด้านข่าวโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงที่กรีนเลครีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เพื่อให้บุคลากรด้านข่าวนั้นสามารถเพิ่มเติมทักษะในการนำเสนอข่าวพัฒนารูปแบบการผลิตข่าวทำสกู๊ปพิเศษให้สามารถสื่อสารกับผู้ชมในวงกว้างได้มากขึ้นเพื่อขยายผลข้อมูลข่าวสารต่างๆจากภาครัฐไปสู่ภาคประชาชนอย่างมีคุณภาพค่ะ